กด stop คลิปเอาละกันครับผม ตอนนี้ผมก็แค่รอ buddy ผมมานะครับผม ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนะครับผมก็เรามานานแล้วมันขี้เกียจ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่ในเกม GTA Roleplay นะครับผม และวันนี้เซิร์ฟเวอร์ของผมเนี่ยมีกิจกรรมถ่ายรูปคู่ buddy นะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นกิจกรรมให้ดู ปึ้งนะครับ ก็กด stop คลิปเอาละกันครับผม ตอนนี้ผมก็แค่รอ buddy ผมมานะครับผม ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนะครับผมก็เรามานานแล้วมันขี้เกียจ
เอา
เฮ้ย
เอ้ยมีงี้ด้วยเหรอ
เออเพิ่งเห็นอ่ะ
อาจจะสร้างมาใหม่
อ๋อเขากำลังตายอยู่ ไม่ใช่แล้วพีท
โคตรชิบหายพี่เออ
กูว่าเราเข้ามาในอันนี้เขาแน่เลย
ผมบอกให้มันเก็บอารมณ์แล้ว
ตรงนี้ปะ เราควรไปดีกว่าวะพีท
ไม่มีเดี๋ยว ไม่มีจริงจริง
พลาดเดี๋ยว
มันด่านะไอ้เหี้ยเอ้ยเอาไงเนี่ย
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
เฮ้ยเขากำลังมี story นะเดี๋ยวเราไปกันดีกว่า เดี๋ยวไปฉีดยาด้วย ไปฉีดยาดีกว่า มีเข็ม ไปถามหมอว่ามีเข็มไหม พีท ล็อกปะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอารถแก๊งรถแก๊งไอ้เหี้ย ลองเฉยๆไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดน ไอ้สัตว์วิ่งวิ่งออกไปให้เขาเห็นอยู่
ได้จังอยากได้จัง
ไอ้เหี้ยเขามาพอดีอ่ะเกือบแล้ว
ใช่เหรอ
เออเนี่ยไม่เห็นเหรอ
เออว่ะ
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยมาเยอะเลยอ่ะ
<laughs> ไม่อยู่แล้วจ้า
ข้างล่างมีบ่อน้ำ ไม่ใช่ มันจะต้องเป็นสกุชชี่ เดี๋ยวไปดูใหม่
ก็แบบเป็น เหมือนศาลาป้าที่เขายืนอยู่
ใช่ศาลาเออเป็นศาลา ปะ
โอ้ยขึ้นไงทีเนี่ย
เฮ้ย <laughs> กูโดดไม่ไป
ชิบหายละ เหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยติดสตันอะไรวะเนี่ย
ขึ้นทางกูดิ
<laughs> แม่งกระโดดไม่ไป <laughs> กระโดดอยู่กับที่อ่ะโคตรเท่ในเกม เอ้า
เนาะ
<laughs> ไอ้เหี้ย เฮ้ยอันนี้ปะ
เอ๊ะ
อยู่ข้างล่าง หรือว่ามันไม่ได้อยู่แถวนี้วะ
เออ
แถวนี้มันบ้านคนรวยเนาะ เฮ้ย
มีบ้านคนรวยที่ไหนนอกจากนี้อีก
นี่ปะ นี่ปะนี่ปะนี่ปะ
จะมีบ้านคนรวยที่ไหนอีกล่ะเนี่ย
นี่ปะ
เจอปะ
เกือบนะเกือบเหมือนนะ
โอ้ยขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้
ไม่ใช่ว่ะพี่ไม่ใช่ไม่ใช่
กำแพงมันไม่ใช่แบบนี้นะ
เออ
มันต้องเป็นกำแพงสีส้มๆตัดกับสีขาว
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่มันมิกี่มิกี่
เป็นกำแพงตัด
เนี่ยสีขาวมันจะอยู่ด้านใน สีส้มจะเป็นขอบขอบ ไม่มีเลยว่ะ
หรือว่าเราขับผ่านแล้ววะ
ยากจัง เอ้ยถอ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 ย <laughs> เจอกำแพงที่มันเหมือนอีกแล้วขึ้นไปไหมฝั่งขวาฝั่งขวา
แต่มันไม่มีไม้อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรง กำแพงมันเหมือนขวาถอยหลังถอยหลัง เออ ตรงหน้าเดินไปเดินไป ไม่มึงทำเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
เฮ้ย ใช่ปะ โอ้ยเหี้ยเกือบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หรือเปล่า
เออไม่เกือบไม่เออเกือบเกือบกำแพงมันต้องมีตะแกรงเว้ย
ไอ้เหี้ยเกือบเหมือนอ่ะพี่เกือบเหมือนนะอุ้ย
ขึ้นมาได้พาไป
เดี๋ยว ดูภาพใหม่ดิ
ตรงที่กูสงสัยเมื่อกี้
เฮ้ย มึงลองไปดูมึงไปดูใหม่แล้วมึงไปดูของคนที่ใส่ชุดปลาฉลามอ่ะมึงมองดีๆข้างหลังมันจะเป็นแบบ มี มีบ้านอยู่มันเหมือนถ่ายบ้านมานิดนึงอ่ะแล้วมันก็จะมีรั้วสีแดงๆใช่อยู่ข้างหลังสุดเลยอะ
ตัวใช่ไหม
เป็นเล็กๆเล็กๆอ่ะ
อืมเห็น เห็นอยู่
เห็นอยู่ใช่ปะ
เห็น
เออนั่นแหละมันคือมันใบ้มาแล้วเว้ย
จำ บ้านก็เป็นสีขาวหน้าต่างสีน้ำเงินอะ
บ้านสีขาวโอเค
ใช่บ้านสีขาวหน้าต่างสีน้ำเงินฐานเป็นสีอิฐเป็นอิฐอิฐอิฐ
พวกกูอะแก้ไขปริศนาเก่งอยู่เว้ย เพื่อ
นั่นแหละ
อ่ะครั้งอีกแล้วเหรอ
อุ้ยข้าวกล่องบวกเต็มเลยนี่หว่า
ใช่ กูกินข้าวกล่องหมดแล้ว ตรงนี้ปะเฮ้ย เฮ้ยพีทพีทพีท พีทเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้ว
เออ
เฮ้ยใช่ใช่ใช่แดกแดกแดก เฮ้ยใช่ใช่ถ่าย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 ถือสายแล้วถือสายแล้ว
ใช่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 
แต่กู มึงอยู่ในน้ำเหรอให้กูถ่ายได้ปะกดยังไงอะ
เอาไอ้เหี้ยพีทเดี๋ยวกูโอนให้1,000
ฮะ
เดี๋ยวกูโอนให้1,000ข้างหลังไม่มี
เอ้าแล้วรั้วที่เราเห็นล่ะ
เออก็นั่นแหละดิถ่าย ไอ้เหี้ยเอ้ยเจอแล้ว
<laughs> เจอ
เดี๋ยวกูถ่ายนะ
โอเค
เอ้ามันไม่หันไปหามึงอะ ไม่ทำไมไม่หันไปหามึงวะ
นี่
12โอเค แล้วก็ถ่ายลงทวิตเตอร์ดีกว่า
เฮ้ย
หันไม่ตรงนะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเจอแล้ว
เออ
หามาตั้งนาน
ซื้อยังไม่ดีด้วย
เออเจอก็ใกล้รีด้วย
<laughs> มึงถ่ายตอนที่กูหัวมุดอะ
ดูดิ สุดยอด โอเคครับผมวันนี้ก็เจอแล้วนะครับผมทุกคน เดี๋ยวโอนตังค์ให้เพื่อนกัน1,000
<laughs>
เนี่ย
คุณดูเป็นพยานนะครับคุณดู <laughs> เชี่ย
ไอ้เหี้ย
กูชนะกูชนะ
ทำไมมันไม่มีอ่ะ
เนี่ยมันไม่เห็นเลยอะ เอ้า
เดี๋ยว
แล้วคนนั้นเขาเห็นได้ไงวะ
เดี๋ยวไปดูดิ ถ้ามีจริงเดี๋ยวมึงเอาคืนกูเลย
เอ้า เอ้าไม่มีแม้กระทั่งรูเลยด้วยซ้ำเด็ก
เออโอ้